รับงานการกุศลเยอะเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่างานงานแบบเออ
ต้องต้องต้องรับบ้างนะครับ เพราะว่าชีวิตหลังจากฟาดเคราะห์ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรับงานอะไรที่เป็นแบบนี้บ้างนะครับผม
จริงจริงจริงป่ะหมายถึงว่าแบบเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหม
เอาจริงเอาจริง ๆ ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หลังๆมาเริ่มอยาก เริ่มอยากทำอะไรที่เป็นการกุศลมากขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็มากขึ้นนะครับผม แล้วก็งานเนี่ยไม่เลือกแล้ว อย่าไปเลือกงาน เพราะว่าตั้งแต่รถล้มมาเนี่ยมัน drop ลงเยอะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกงานครับผม จริง
เพราะเพราะทำไมถึงรู้สึกว่างานมัน drop ลง เพราะว่าเราป่วยหรือว่า
ผมมัน ก็อาจจะมีผลนะ ผมว่าอาจจะมีผลแล้วก็ไม่รู้สิมันด้วยยุคนี้เศรษฐกิจหรือเปล่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดมาก
อืม เพราะหลายคนก็อาจจะบอกว่าเพราะตอนนี้ช่วงวงการบันเทิงค่อนข้างซบเซา
ๆอ่าอาอาจอาจอาจจะเป็นไปได้ ผมก็นึกว่าผมเป็นเพราะผมรถล้มหรือเปล่า ผมเลยซบเซามายาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกเป็นแผลที่ปากนี่เป็นแผลกดทับแล้วเนี่ยเออ
มีไปทำบุญเสริมดวงอะไรยังไงไหมหลังจากฟาดเคราะห์มา
ก็มีไหว้พระที่บ้านนะครับผมยังไม่ได้ไปเสริมดวงที่ไหน แล้วก็ล่าสุดมีไปทำบุญกับแม่นุ้ยกับเบส
เออ
ครับน้องๆที่มีผู้เป็นผู้พิการทางสายตานะครับ เอาอาหารไปมอบให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แต่งานช่องเรามีตลอดเลยใช่ไหม
ผลงานช่องช่วงนี้
รายการอะไรก็
กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา
เออ
ครับกำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา ซึ่งน่าจะยังบอกไม่ได้ครับผม
มันมันมันแบบ
รายการซีรีส์
เออสนุกสนุกแค่ไหนหรือมัน
สนุกสนุกที่ทุกคนแบบคิดถึง
อุ๊ย
ครับผม
กับเบสกับพี่นุ้ยด้วยไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
กับแก๊งสี่โพธิ์ดำ
ประมาณนี้ก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เพราะว่าเห็นมี spoil อะไรเกิดขึ้นมาแล้วว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เออ
โหหวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับผมหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออ ได้คุยกันไหมคะในสี่คน
คุยคุยกันตลอดครับ คุยกันตลอดครับ
คุยว่าแบบว่าครั้งนี้กลับมาแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
มันจะเป็นยังไงเออ
ฮะจะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิด
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมาก ผมว่าถ้ากลับมาได้จริง ๆ เนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ ๆ มาเนาะและได้กลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากอยากเจออยากเล่นอยากอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนก็คือฝึกปือฝีมือฝีปากกลับมาแก่งกล้า
ผมว่าฝีปากอะเหรอฝีฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมป่ะ <laughs> พี่การพี่โดพี่แก้มเขาก็จะร้องเพลงแต่ ไม่รู้ดิผมว่าเขาน่าจะไปเจออะไรมาแล้วน่าจะรู้สึกเอามาเป็น community ที่ดีได้ในในแบบใหม่
ตอนนี้ เพราะเหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนมีการแบบแฟนๆแบบ spoil ว่าเอ๊ะจะจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหมอะไรเงี้ยตั้มได้เห็นบ้างไหม
ใช่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ดีๆใน Twitter ครับก็ส่งกันมาในไลน์กลุ่มสี่โพธิ์ดำบอกว่า มีคนน่ะคิดถึงรายการสี่โพธิ์ดำมากๆ คิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมา แล้วก็คนพูดถึงใน Twitter อยู่ดีๆก็มีคนพูดถึงเยอะ เราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าเออถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกันก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
เออแต่คิวแต่ละคนก็ฮอนเนี่ยคะ
อย่าพูดว่าแต่ละคนครับพี่คิวโดมน่าจะหนักสุด คิวโดมน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาบริหารด้วย
เออผู้บริหาร
อืมไม่ได้เลยช่วงนี้ว่าเออาติดประชุมเออาติดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นผู้บริหารแล้วคุณจะให้เขามาแต่งตัวอะไรแบบ ที่เป็นโปรไฟล์ไม่ได้แล้วนะ
เขาจะเป็นผู้บริหารคนแรกที่วิกิพีเดียเป็นแต่งหญิง ไม่เป็นไรเราต้องเป็นผู้บริหารแบบใหม่
เออ
เราเอาเด็ก gen gen ใหม่
เออ
ครับ
อืมก็รอดูจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้ไหมอ่ะ หมายถึงโปรเจกต์โปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้เราบอก
เออผมก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนเหมือนกัน ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ากลับมาก็ขอให้ได้เจอกันในปีนี้นะครับ
เขาปรับไหมเวลาถ้าเราหลุด
ครับผม
spoil อะไรอย่างเงี้ยเขาปรับ
เขาไม่ปรับหรอกเขาอาจจะมีบนบนด่าๆกันแต่ผมไม่อยากให้เป็นคนหลุดไง อันนี้คงรู้แล้วแหละผมว่า โอเค
จะมีสายสี่อย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
มีสายสี่
ใส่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 ซี่ใส่ซ้อนเลยแหละ ก็ ถ้ากลับมาฝากแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆในการกลับมาถ้ากลับมาได้ในครั้งนี้นะครับ
ตามถามถึงเพื่อนเรา
เพื่อนเรา
มารีล่าสุดโดนศาลตัดสินสองเดือน จากเหตุ
อันนี้ผมยังไม่ได้ตามยังไม่ได้ตามล่าสุดครับ
เนี่ยล่าสุดศาลตัดสินสองเดือน
ครับ
ส่วนตัวเราแบบเออ
พี่พี่พี่ตั้มเห็นข่าวมาว่าเออ
เห็นข่าวครับเห็นข่าวเห็นข่าว
ตอนแรกที่เห็นข่าวตกใจไหมอะคะ
เห็นข่าวก็ตกใจตกใจมากๆด้วยนะครับแล้วก็ ดูดูดูคลิปว่าเออเพื่อนเราอะไรเป็นยังไงแบบไหนนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่ครับ
เป็นห่วงไหมอ่ะเพราะแบบว่าเออแบบจริงๆมันอาจจะอันตรายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในในเรื่องของความเป็นห่วงก็เป็นห่วงเรา เราก็เป็นคนดื่มเนาะพี่เราเข้าใจว่าเวลาเมาสติสัมปชัญญะอะไรมันจะ ได้แค่ประมาณไหนยังไงอันนี้เราเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไว้ว่าเออเขาเมาระดับไหนหรือ เหตุจริงๆมันเกิดอะไรยังไงได้ดูแค่ตามคลิปเท่านั้นได้เท่าที่คนได้ดู ก็ ในมุมของความเป็นเพื่อนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแต่ในมุมของความถูกต้องอันนี้มันก็อีกเรื่องนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอได้อะไรก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องเตือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการอัปเดต
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพราะผมคิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเขาน่า ก็น่าจะหนักเหมือนกันเพราะ ไม่รู้ว่าจังหวะที่อยู่ในด่านรู้ตัวหรือเปล่าด้วย บางคนเมามีภาพตัด มีอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้ระดับการเมาของเขาตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบถามอะไรแต่ถ้าเป็นในตามคลิปนะผมว่าในเรื่องของความถูกต้องก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของมุมของเพื่อนก็อีกส่วนหนึ่งก็เตือนกันไปครับผม
คือก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นเป็นไปตามกระบวนตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับที่ถูกต้องแล้วเราเป็นศิลปินดาราเราเป็นตัวอย่างของสังคมด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้อง ถูกดำเนินอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไปแต่ผมว่า อ่าหน้าครั้งนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็วิชา บทเรียนที่สำคัญของของของตัวเขาเลยเราคงไม่ได้ไปซ้ำไปเติมเพื่อนหรืออะไรผมว่าจริงๆเตือนผมก็ยังไม่กล้าเตือนเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะพอสมควรแล้วเหมือนกันครับผม
สองเดือนคิดว่ามันโทษมันหนักไหมสำหรับสองเดือน
โทษ
สองเดือน
จำสองเดือนนะครับ
ใช่
เอาถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมโดนอ่ะผมก็รู้สึกว่าสองเดือนมันก็ ก็หนักหนาสาหัส
ถือว่าเป็นบทเรียน
เหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นบทเรียนของเราอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าโอเคครั้งหน้าเราก็จะ ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกอืมครับผม
อ่ะค่ะ
ตัวเราดื่มก็ไม่เคยที่จะขับรถเอง
โอ้โหเรียกแก๊ปครับ เรียกแก๊ปเรียกมีช่วงหนึ่งผมใช้คนขับรถมีมีมีคนขับรถเหมือนกันเพราะว่าผมรู้ตัวเลยว่าถ้าผมคือปกติเนี่ยก็เป็นคนขับรถไม่ได้ดีอยู่แล้ว <laughs> พี่นึกออกไหมเป็นคนขับรถไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดื่มไปเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนมาขับให้ เพื่อนๆก็จะรู้ผมก็จะบอกเพื่อนไว้เลยแล้วผมเป็นคนดื้อก็จะบอกเพื่อนบอกแฟนบอกอะไรว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราเมา บางครั้งก็ให้แฟนขับรถกลับไปเลยแล้วเรานั่งแก๊ปนั่งอะไรกลับ หรือบางทีถ้าเออเราไปคนเดียวก็จะบอกเพื่อนจะสั่งเพื่อนเลยว่าโอเคถ้าทุกคนจะกลับเรียกรถให้ด้วย เรียกให้คนมาขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะขอถามอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เออ
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าตอนตื่นเช้ามาก็ยังต้องวอร์มอยู่เพราะมันยังมีเหมือนแบบ เส้นประสาทมันยังแป๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องแบบวอร์มคอยแบบนวดคอยอะไรบ้างประมาณนี้
แต่พี่ตั้มร้องเพลงกลับมาร้องเพลงได้
ช่ำ
ร้องเพลงถึงแล้วไง
เห็น
ร้องร้องแฟดออกอีเวนต์ร้อง
เมื่อวัน คือคอนเสิร์ตเหรอคะเมื่อวันก่อน
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตจริงๆส่วนใหญ่งานผมจะเป็นงานเลี้ยงภายในร้องร้องงานเลี้ยงภายในแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนที่ประจวบน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตแบบฟรีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าได้วอร์ม แล้วอ่ะ มันจะสามารถร้องได้แบบปกติแต่จะเป็นแค่ตอนช่วงตื่นเช้ามาตื่นเช้ามามันเหมือน มันไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เอาเสียงมัน
เออแล้วปากมันก็เลยต้องนวดต้องพูดแบบสักเย็นๆเนี่ยจะเริ่มเข้าที่ถ้าวันไหนพูดมากหน่อยเย็นปากจะเข้าที่แล้วใช่
ไม่แต่คือครั้งตอนที่ได้กลับมาร้องเพลงครั้งแรกอ่ะวันแรกอ่ะ มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ผมจะบอกทุกคนว่าผมร้องเพลงวันแรกหลัง หลังออกจากโรงพยาบาลสองวัน ผมนอนโรงพยาบาลแปดวัน
เดี๋ยวนะแต่แต่แต่เดี๋ยวนะแต่หมอเขายังไม่ให้ ไม่ใช่หรอ
แต่ไม่ได้แล้วไงคุณพี่เราคืนเงินลูกค้าไปหลายงานแล้วไง เราจะหมดเราจะหมดอยู่แล้วไง เราต้องร้องแหละถ้าเลือดซึมเราก็ต้องต้องซับอะบนเวทีเพราะว่าเราแคนเซิลงานไปเยอะมากๆแล้วแล้วก็ มันเป็นเรื่องของรายได้อะเนาะ แล้วก็โอเคไปเต็มที่คุณลูกค้าก็ถามแล้ว ไหวใช่ไหมมาได้ใช่ไหมเชื่อไหมผมไปร้อง เอ่อหลังจากออกที่โรงพยาบาลอะสองวันอะ แขกในงานทุกคนอะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาหน้าเวทีแล้วก็แบบ
คือคือเขาสนใจเพลงเพลงปาก
feedback มันเปลี่ยนไปหรือไป
เขามาเช็คปากเราว่า แล้วมาบอกตั้มจริงปะเนี่ย โอ้ยเพิ่งดูข่าวเองมาอยู่นี่ได้แล้วได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่เรื่องการร้องก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากในในตอนนั้นเนี่ยเราก็พกคอรัสไปคนหนึ่ง
อ่า
อาบอกคอรัส ไอ้จังหวะไหนที่มันแบบต้องอ้าปากกว้างๆเรารอรอตะครุบงับเลยนะงั้นเราไม่ไม่ไหวแน่ๆอะไรเงี้ยก็มีคอรัสช่วยร้องแล้วคนดูก็น่ารักคนดูก็ช่วยผมร้องหน่อยครับปากผมเจ็บทุกคนร้องกันดังมาก เปิด Google search เนื้อร้องกันดังมากก็เป็นอีก mood อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันก็เป็นมวลแห่งความสุขที่ดีเหมือนกันแต่ร้องเสร็จปุ๊บไปโรงพยาบาลต่อเลยจะอักเสบ
ปากฉีก แต่
มันมันอักเสบอะมันเลยแบบตึ๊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 บก็เลยไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ก็คือร้องร้องได้ปกตินะ
ปกติแล้วครับปกติแล้วครับ
แล้วเรื่อง